ถึงคนที่เกิดวันอังคารครับเราไปชมกันครับว่าดวงคนวันอังคารเป็นอย่างไรครับ
ค่ะเริ่มต้นที่เรื่องงานของคนวันอังคารนะคะ
อืม
ช่วงนี้นะคะให้ระมัดระวังนะคะ
ครับ
งานมีปัญหา
ครับ
งานเจองานยาก
อืม
แต่ว่าทุกคนทุกอาชีพนะคะคนวันอังคารจะผ่านไปได้นะคะอย่าเพิ่งกังวลจ้ะ
อืม อืม อืม
ต่อให้ยากหรือลำบากแค่ไหนคนวันอังคารดวงแข็งอยู่แล้วค่ะผ่านไปได้แน่นอนจ้ะ
ครับ อืม
ส่วนเรื่องที่สองนะคะเรื่องเงิน
ครับ
ถือว่าเรื่องเงินนะคะมีรายรับเข้ามาหลายทาง
ครับ
นะจ๊ะมีรายรับเข้ามาหลายทาง
อืมอืม
อาจจะมีวิธีหาเงินนะคะในช่วงนี้อาจจะเป็นรายได้เสริมอะไรต่างๆช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ
ว้าวครับ
ค่ะในส่วนเรื่องความรักของคนวันอังคารนะคะสาวโสดหรือหนุ่มโสดนะคะช่วงนี้นะคะถ้ายังโสดหรือว่ามีคนที่ดูใจก็อยากให้ศึกษาดูใจกันไปก่อนสำหรับช่วงนี้นะคะอย่าเพิ่งเร่งร้อนอะไรส่วนคนที่มีครอบครัวมีคู่แล้วนะคะช่วงนี้ให้ระมัดระวังการมีปัญหากันการพูดคุยการสื่อสารอะไรต้องใจเย็นๆนะคะช่วงนี้
อืม ครับ อืม อ่าครับ อืมอืม อืม อืม ครับ
ค่ะอย่าเพิ่งผีผาม
ครับ
ค่ะในส่วนของเรื่องต่อไปเรื่องของสุขภาพเรื่องสุขภาพนะคะให้ระมัดระวังเกี่ยวกับโรคกระดูกโรคหัวเข่ากล้ามเนื้อการปวดเมื่อย
ครับ อืม ครับ
อิริยาบถต่างๆที่เราขยับ
อืม
ร่างกายรวดเร็วเกินไปจะทำให้เรา ปวดเมื่อยเคล็ด ตามร่างกายต่างๆได้ต้องระมัดระวังนะคะ
ครับอืมอ่ะเรื่องที่รอคอยครับ
โชคลาภใช่ไหมคะ
ครับผม
วันนี้นะคะวันคนวันอังคารนะคะโชคลาภเด่นมากนะคะโชคลาภเด่นมากมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภก้อนโตเลยนะคะช่วงนี้ถ้ามีเลขอะไรในใจหรือว่า
ครับ อ่า
มีงานมีโปรเจกต์อะไรที่จะทำให้รู้สึกว่าได้เงินก้อนใหญ่ช่วงนี้ลุยได้เลยเต็มที่ค่ะโชคลาภเด่น
ครับ อือฮึ ครับ อ่ะเลขนำโชคแล้วก็การ
มากๆจ้า เลขนำโชคนะคะของคนวันอังคารนะคะ
เสริมดวงครับ ฮะ
เลข8ค่ะเลข6ค่ะเลข7แล้วก็เลข 4นะคะ
ครับ ครับ
ช่วงนี้นะคะคนวันอังคารสิ่งที่ควรทำบุญนะคะทำบุญกับบุพการีนะคะ
อืม
คนในครอบครัวจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะพาคุณพ่อคุณแม่ไปทานข้าวแล้วก็พาคุณพ่อคุณแม่นะคะไปไหว้พระไปทำบุญ
ฮะ ครับ ครับ ครับ
นะคะเป็นการเสริมดวงในส่วนของเรื่องความรักด้วยแล้วก็ทุกๆเรื่องด้วยค่ะ
อ่า ครับ อ่าฮะและนี่คือดวงของท่านที่เกิดวันอังคารครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชมครับมาถึงท่านที่เกิดวันพุธกลางวันครับ
ค่ะเริ่มกันที่เรื่องงานของคนวันพุธกลางวันก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะเรื่องงานนะคะไพ่ใบแรกนะคะช่วงนี้นะคะการงานนะคะ
อืม
เป็นไปได้อย่างดีนะคะขยับขยายไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือว่างานประจำนะคะขยับขยายดีขึ้นโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะช่วงนี้งานโดดเด่นเป็นมากเลยค่ะ
อืม ครับ ครับ
ไปที่2เรื่องเงินนะคะเรื่องที่2นะคะช่วงนี้นะคะ
ครับ อืม
คนวันพุธ กลางวันต้องระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกง
อืมอืม
การโดยเอารัดเอาเปรียบนะคะในเรื่องของการใช้เงินต่างๆช่วงนี้ระมัดระวังให้ดีนะคะ
อืม อืม ครับอ่ะมาเรื่องความรักครับ
ความรักค่ะในส่วนของเรื่องความรักนะคะคนที่มีคู่นะคะช่วงนี้นะคะ
อืม
ถ้าโสดให้โสดไปก่อนส่วนมีคนคุยมีคนดูใจนะคะก็ต้องดูกันให้ดีใช้ระยะเวลาหน่อยนะคะระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ส่วนคนที่มีครอบครัวมีคู่แล้วนะคะ
อืม อืม ครับ อืม
อยากให้ระมัดระวังเกี่ยวกับการสื่อสารอย่าใช้อารมณ์จนเกินเหตุนะคะระวังมีปัญหาเกี่ยวกับด้านการสื่อสารกันหรือการพูดจาการพูดคุยกัน
อืม ครับ อืม อืม
และทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่ายดายขึ้นในช่วงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ
ครับ
ค่ะส่วนเรื่องสุขภาพนะคะช่วงนี้สุขภาพดีไม่มีปัญหาอะไรที่น่าเป็นห่วงน่ากังวล
ครับ
แต่สายปาร์ตี้นะคะช่วงนี้ต้องระมัดระวังอย่าดื่มเยอะ
อื ม
ทำให้มีปัญหาในระยะยาวได้จ้าสายปาร์ตี้ต้องระวังจ้ะ
ครับ ครับ
ค่ะในส่วนของเรื่องโชคลาภนะคะ
อ่าฮะ
ถ้าเรียกกันว่าโชคลาภที่เป็นการเสี่ยงดวงช่วงนี้ไม่เด่นเลยจริงๆนะคะขอเรียนตามตรงแต่ในส่วนของโชคลาภด้านการงานช่วงนี้นะคะโดดเด่นนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้
ครับ อือฮึ อืม ครับ
ค่ะ
อ่ะเรื่องของเลขนำโชคแล้วก็การทำบุญเสริมดวงครับแม่หมอ
ค่ะเลขนำโชคนะคะเลข 3ค่ะเลข 6ค่ะเลข1แล้วก็เลข4จ้ะ
ครับ อืม อือฮึ
นะคะส่วนคนวันพุธตอนวันนะคะแนะนำให้การ ทำบุญเสริมดวงโดยการที่อาจจะ
ครับ
ไปถวายสังฆทาน
ครับ
วันที่เราสะดวกนะคะ
ครับ
ไปถวายสังฆทานพระ1ชุดกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร
ครับ ครับ
เพื่อเสริมบุญเสริมดวงของเราให้การงานการเงินแล้วก็เรื่องทุกเรื่องเนี่ยในชีวิตเนี่ยประสบความสำเร็จดีขึ้นค่ะ
ครับ อืม และนี่คือดวงของท่านที่เกิดวัน
พุธกลางวัน
พุธกลางวันนะครับ